สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สมาชิกที่รักทุกท่านนะคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ทางช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึกมวยมันสนั่นเมือง ประจำวันอังคารที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จัดการแข่งขันที่สนามมวยนานาชาติรังสิต มวยเริ่มแข่งขันเวลา สิบแปด นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางทีวีช่อง ทู ยี่สิบสี่ และแอปพลิเคชัน พรายทีวี มวยจัดการแข่งขันทั้งหมด เก้า คู่ แต่วันนี้ดิฉันจะหยิบยกเอาคู่มวยที่โดดเด่นน่าเล่นน่าลุ้น มาฝากสมาชิก เอฟ ซี จำนวน สี่ คู่นะคะ นั่นก็คือคู่ที่ หนึ่ง ถึงคู่ที่ สี่ นอกจากนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด วี ไอ พี ด้วยนะคะ ได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ สำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียว เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอด เอ็ม เอ็ม เก้าแปด เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิก เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูล ทัศนวิจารณ์มวยดีๆ ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ และต้องขอเรียนแจ้งสมาชิกนะคะว่าอันนี้เป็นการออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้านะคะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนะคะ เรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะว่ารายชื่อนักชกทั้งหมด สี่ คู่ในวันนี้ที่จะนำมาฝากสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านมีใครชกกับใครบ้างนะคะ มวยคู่ที่หนึ่งของรายการนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงชาติเสืออกิจเกษมนะคะ พิกัดน้ำหนัก สี่สิบเอ็ด กิโลค่ะ นักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอประภัยยิมที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ อายุ สิบห้า ปีค่ะ น้ำหนัก ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ชกมวยมา สามสิบ กว่าไฟต์แล้วนะคะ น้ำหนักปล่อยๆ สี่สิบสี่ กิโลค่ะ สามไฟต์หลังนะคะ ชนะคะแนนเก่งกาจน้อยโกยบางคอแหลมเมื่อวันที่ สาม มกราคมที่รังสิตนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก สี่สิบ กิโลค่ะ ชนะน็อกยกสอง ทวีศักดิ์ เอ็ม เจ ไฟท์พอยต์มวยไทย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่รังสิตนะคะ ชกไว้ที่ สี่สิบ กิโลนะคะ และล่าสุดค่ะ ชนะคะแนนเพชรสิงห์ชัย มวยหูบังฤทธิ์เสรีไทย เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่รังสิตนะคะ ชกไว้ สี่สิบสอง กิโลค่ะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ เพชรสิงห์ชัย มวยหูบังฤทธิ์เสรีไทยนะคะ พิกัดน้ำหนัก สี่สิบเอ็ด กิโลค่ะ นักชกจากจังหวัดสตูลนะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยใต้เพชรบุรี จังหวัดระยองค่ะ นักชกวัย สิบสี่ ปีนะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรค่ะ ชกมวยมา ยี่สิบ กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ สี่สิบสี่ กิโลนะคะ สามไฟต์หลังชนะคะแนนวังไพรรกสวยจ่าเจตสายพริ้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ตะวันนานะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก สี่สิบ กิโลค่ะแพ้คะแนนกรังปรีน้อยสิทธอกาลสินนะคะเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันขออภัยค่ะเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่รังสิตนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก สี่สิบสอง กิโลล่าสุดแพ้คะแนนชาติเสืออกิจเกษมเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่รังสิตนะคะชกไว้ที่พิกัด สี่สิบสอง กิโลค่ะมาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่หนึ่งกันนะคะคู่นี้เป็นมวยเป็นคู่มวยแก้มือคาใจกันมาจากไฟล่าสุดนะคะทางด้านชาติเสือเนี่ยเป็นฝ่ายชนะมาเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่รังสิตนะคะวันนั้นโดยทั้งคู่ชกกันไว้ที่พิกัดน้ำหนัก สี่สิบสอง กิโลนะคะไฟนี้นัดแก้มือตกลงชกกันที่พิกัด สี่สิบเอ็ด กิโลค่ะชาติเสือนะคะมวยบูดุดันเชิงไม่สนชนลูกเดียวมีแข้งขวานำเข้าในมีลูกป้ายหน้าขวางหน้าในขณะที่เจ้าเพชรสิงห์ชัยมวยขวาแข้งขวาเตะขวาต่อยขวาดีไฟที่เจอกันมาขึ้นมาต้นๆเนี่ยเพชรสิงห์ชัยทำได้ดีนะคะเบียดกันมาเอ่อเบียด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 กันมาเบียดกันมาทั้งสามยกแต่พอมายกสี่เพชรสิงห์ชัยติดถอยเยอะไปหน่อยในขณะที่เจ้าชาติเสือเนี่ยเปิดเกมใส่เกียร์เดินเข้าในขวางสับศอกออกอาวุธครบเครื่องเลยนะคะวันนี้มาเจอกันใหม่ในพิกัด สี่สิบเอ็ด โลมองว่าความได้เปรียบจะอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าชาติเสือน่าจะย้ำแค้นอีกครั้งนะคะในทัศนะมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่หนึ่งนะคะชาติเสืออกิจเกษมนะคะจะชนะเจ้าเพชรสิงห์ชัยมวยหูบังฤทธิ์เสรีไทยค่ะไปกันที่คู่ที่สองของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงค่ะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นักชกจากจังหวัดเลยซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพยัคฆ์ภูหลวงจังหวัดเลยนะคะนักชกวัยสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรชกมวยมายี่สิบกว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลค่ะ สามไฟต์หลังนะคะแพ้คะแนนเด่นเพชรดาบทิศบางรักเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่รังสิตชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์วันนั้นเป็นมวยมาเสริมแทนนะคะชนะคะแนนเพชรสิริเกียรตินิเวศเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ราชดำเนินค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะคะและล่าสุดชนะคะแนนใจแอนเจดีมวยไทยยิมเมื่อวันที่สี่มีนาคมที่รังสิตชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะคะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะพีรชัยศูนย์กีฬากุดฉิมค่ะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดอุบลค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอหลักบุญขอนแก่นนะคะวัยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตร ชกมวยมาสามสิบห้าไฟต์นะคะน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามกิโลค่ะ สามไฟต์หลังชนะคะแนนเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่รังสิตนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ค่ะชนะน็อกยกสามเขตตะวันมกชสุพรรณบุรีนะคะเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่สนามมวยรังสิตค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะคะและล่าสุดค่ะชนะน็อกยกสามซุปเปอร์บอลสอแสงชัยเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่รังสิตชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะคะ มาดูทัศนทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่สองกันนะคะ เพลิงพยัคฆ์มวยซ้ายฝีมือครบเครื่องซ้ายหน้าดีมีลูกขวางแทง ในขณะที่เจ้าพีรชัยมวยเข่าขวางหน้าเดินติดถึงตัวอาวุธหนักแน่นหนักแรง มวยคู่นี้นะคะเป็นมวยสดเจอสด เพลิงพยัคฆ์แม้จะฟอร์มสดฟอร์มดี ได้ชกในเวทตัวเอง แต่ถ้าว่ากระดูกมวยประสบการณ์การผ่านตัวมวยดูยังเป็นรอง ส่วนเจ้าพีรชัยนะคะสามไฟท์ ชนะน็อกสองชนะคะแนนหนึ่งไฟท์นี้ถือว่าเป็นการปล่อยเวทขึ้นมาชกหนึ่งร้อยสิบสอง ในไฟท์นี้มองว่าเกมต้นๆนะคะ ความเป็นมวยบู๊จอม เดินจอมเช็คบินเนี่ย ต้นๆมีสิทธิ์ลุ้นนับน็อกเลยได้เปรียบความเป็นเจ้าบ้านเลยอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าพีรชัยนะคะคือเขาเรียกว่าได้เปรียบความเป็นเจ้าบ้านเป็นมวยผู้จัดนะแล้วก็ต้นๆเนี่ยมองว่าน่าลุ้นนับน็อกเป็นที่สุดด้วยอาวุธความหนักแรงเดินใส่เดินบู๊เดินดุดันนะคะก็เรียกว่าวัดไปก่อนที่เจ้าพีรชัยต้นๆแล้วปลายๆออกตัวกินสองข้างค่อยออกตัวไปที่เพลิงพยัคฆ์สำหรับมวยคู่ที่สองนะฮะแนะนำให้เล่นซื้อขายค่ะแต่ในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่สองของรายการนะคะพีรชัยศูนย์กีฬากุดฉิมจะชนะเจ้าเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงค่ะก็ผ่านไปสองคู่แล้วนะคะสำหรับทัศนวิจารณ์มวยดีๆที่วันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนำมาฝากกับพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ที่รักทุกท่านก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะเพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์มวยดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะไปกันที่คู่ที่สามของรายการนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะสมิงเดชวออุรชาพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวออุรชานะคะนักชกวัยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรชกมวยมาสี่สิบกว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆหกสิบกิโลนะคะ สามไฟต์หลังค่ะชนะคะแนนซ้ายนครนายกหนุ่มสารายาเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนที่กองทัพอากาศ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะคะชนะคะแนนเพชรสามารถเมืองผาภูมิเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมที่กองทัพอากาศชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะคะ และล่าสุดค่ะแพ้น็อกยกหนึ่งเสือจันทร์สอิสระโชติเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่กองทัพอากาศนะคะวันนั้นไป ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ค่ะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะดาแบล่เกียรติฉัตรชัยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ค่ะนักชกจากจังหวัดตากนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติฉัตรชัยกำแพงเพชรค่ะนักชกวัยยี่สิบปีนะคะสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรค่ะชกมวยมายี่สิบสี่ไฟน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบแปดกิโลนะคะสามไฟหลังชนะน็อกยกสองเพชรร้อยเอ็ด สิทธนาคาเมื่อเมื่อวันที่สิบสามธันวาคมที่รังสิตนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ชนะน็อกยกสี่รุ่งแสงตะวันอสมโพธเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่รังสิตชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์และล่าสุดชนะน็อกยกสองเพชรอนุรักษ์เพชรประดับมวยไทยเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมที่รังสิตนะคะมาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่สามกันนะคะสมิงเดชมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเดินเปิดเกมเตะซ้ายบู๊ดุดันหมัดหนัก หมัดหนัก แรงศอกสวนแรงฟอร์มสดใสนะคะเพิ่งสะดุด ไฟล่าสุดด้วยการไปพลาดท่าโดนเจ้าเสือจันน็อกในยกแรกในการไปต่อยชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ที่ ที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะคะแต่ถ้าว่าฟอร์มก่อนหน้าเนี่ยทำผลงานไว้ดีมากเลยนะคะเขาเรียกว่า ผ่านตัวมวยดีๆผ่านเบอร์ดีๆมามากกว่านั่นเองในขณะที่เจ้าดาแบล่มวยบูดุดันซ้ายนับขวาน็อกสามไฟหลังชนะน็อกมารวดเลยนะคะแต่กระดูกประสบการณ์การผ่านเบอร์มวยยังเป็นรองเจ้าสมิงเดชต้นๆทำใจนิดนะคะถ้าไม่พลาดไปยืนเหม่อยืนลอยโดนหมัดซะก่อนฮะวัดไปเลยค่ะที่สมิงเดชดูดีกว่าครบวงจรเลยนะคะสำหรับทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะมวยคู่ที่สามในรายการขอฟันธงว่าสมิงเดชวออุรชาค่ะจะชนะเจ้าดาแบล่เกียรติฉัตรชัยนะคะไปปิดท้ายกันที่คู่ที่สี่ของรายการเลยนะซึ่งจะทำการชกเป็นคู่เอกในช่วงแรกนั่นเองนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะเพชรสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์นะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ค่ะนักชกวัยสามสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรจากสงขลานะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์ค่ะชกมวยมาหนึ่งร้อยกว่าไฟต์แล้วนะคะน้ำหนักปล่อยๆหกสิบเอ็ดกิโลค่ะ สามไฟต์หลังชนะคะแนนแอนเรียบุลนามวยไทย เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่รังสิตนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ค่ะชนะคะแนนฉายตะวันบุลนามวยไทยเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่รังสิตนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ค่ะและล่าสุดชนะคะแนนชูชัยเดชสิงห์ใต้เมื่อวันที่สี่มีนาคมที่รังสิตนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย สามสิบเอ็ด ปอนด์ค่ะมาดูทางด้านคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะชูชัยเดชสิงห์ใต้ค่ะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะคะนักชกวัยยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรจากจังหวัดชุมพรนะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทค่ะ ชกมวยมาห้าสิบกว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆหกสิบสามกิโลนะคะสามไฟต์หลังชนะคะแนนแดเนียลซิลมวยไทย เมื่อวันที่สี่พฤษภาคมที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ค่ะ ชนะน็อกยกสามชูธงเกียรติฉัตรชัยเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่รังสิต ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะคะ และล่าสุดแพ้คะแนนสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่สี่มีนาคมที่รังสิตชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะคะมาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่สี่กันนะคะคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่มวยแก้มือล้างตาอีกคู่หนึ่งนะคะซึ่ง เจ้าเพชรสองคมหรือเจ้าสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์เป็นฝ่ายเอาชนะ เจ้าชูชัยมาในไฟต์ล่าสุดชกไว้ที่รังสิตเมื่อวันที่สี่มีนาคมเจอกันที่เวทหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะคะวันนี้บีบลงมาหนึ่งปอนด์เจอกันที่หนึ่งร้อยสามสิบนั่นเองนะคะเพชรสองคมนักชกรุ่นพี่จอมเก๋าเป็นด่านอันตรายให้กับน้องๆนักชกดาวรุ่งมาหลายๆต่อหลายคนเลยนะคะรวมทั้ง เจ้าชูชัยในวันนี้ด้วยนะคะเจ้าสองคมเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักชกรุ่นรุ่นเดียวกันชุดเดียวกันกับพวก สาม เอ เอยรุ่งเรืองเล็กน้องโอเนี่ยชุดเดียวกันเลยนะคะเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงปล้ำตีเหนียวแน่นในขณะที่เจ้าชูชัย นักชกฟอร์มสดเพิ่งสะดุดแพ้เจ้าสองคมมาในไฟล่าสุดนะคะชื่อเดิมก็คือวังพรมเดชสิงห์ใต้หรือว่าวังพรม วอวังพรมเดิมนั่นเองนะคะวันนี้ได้เปรียบรูปร่างแต่ประสบการณ์การผ่านเบอร์มวยดูเป็นรองนะคะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องวัดกันที่หัวใจดูดูก็ยังเกรงบารมีรุ่นพี่อยู่นะคะสำหรับมวยคู่นี้นะคะเขาเรียกว่าหัวใจคมนะสองคมลุ้นย้ำแค้น ในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่สี่ของรายการนะคะเพชรสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์จะชนะเจ้าชูไทยเดชสิงห์ใต้นะคะก็ถือว่าครบแล้วสี่คู่ในวันนี้ที่นำมาฝากกับพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะเพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์ดีๆหากท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่กดติดตามก็ขอให้เข้าไปติดตามด้วยนะคะส่วนท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็ขอให้ช่วยกันแชร์ด้วยนะคะแบ่งปันข้อมูลไปให้กับสมาชิกท่านอื่นที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกกับเรานั่นเองนะคะเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะศึกมวยมันบวกพอหลักบุญประจำวันอังคารที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะคะ คู่ที่หนึ่งค่ะ ชาติเสืออกิจเกษมนะคะ จะชนะเจ้าเพชร สิงห์ชัยมวยหูบังฤทธิ์เสรีไทย คู่ที่สองนะคะพีระชัยศูนย์กีฬากุดฉิม จะชนะเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวง คู่ที่สามสมิงเดชวออุรชาจะชนะดาแบลเกียรติฉัตรชัยนะคะ และคู่ที่สี่ค่ะ เพชรสองคม สิทธิเจริญทรัพย์จะชนะชูชัยเดชสิงห์ใต้ค่ะ ก็วันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนขบวนความกับสิ่งดีๆ ทัศนวิจารณ์มวยดีๆ ที่นำมาฝากสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยเลยนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีค่ะ เข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ คงต้องขอกราบลาพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ที่รักทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ